นะคะศูนย์อำนวยการจิตอาสาภัยพิบัติภาคสามไฟป่าหมอกควันก็ร่วมมือกันค่ะเดินหน้าป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะโดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าเขาหลวงที่สุโขทัยก็รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ แบบเคาะประตูบ้านคือไปถึงหน้าบ้านเลยนะคะก็พูดคุยกับประชาชนเรื่องของความตระหนักถึงพิษภัยของฝุ่นละอองขนาดเล็กให้เกิดความร่วมมือลดผลกระทบจากภัยของหมอกควันและไฟป่าแล้วก็ในขณะเดียวกันทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยก็ร่วมกับสถานีควบคุมไฟป่าศรีสัชนาลัยนะคะอำเภอศรีสัชนาลัยแบ่งกำลังสองชุดปฏิบัติการเดินเท้าลาดตระเวนในเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยค่ะเพื่อตรวจสอบและเฝ้าระวังเรื่องของไฟป่าซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะแล้วก็ร่วมกันทำแนวกันไฟแนวเขตอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามถ้าหากเกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะคะ
ครับ